โอ้ซีนนี้คือ
อืม
ไอยูโคตรสวยเลยอะโคตรพ่อสวยอะต้องใช้คำว่าโคตรพ่อสวย
เออลุคนี้แบบ <laughs>
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 1,000 วันนะครับผม <laughs> และวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมกับการทำ reaction IU แน่นอนครับจะขาดเขาคนนี้ไปไม่ได้นั่นคือพี่แซมครับผมยู
สวัสดีครับยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะเนี่ยแบบว่าพร้อมกันเลย
นี่พี่นั่งอยู่กับ IU ไหมเนี่ย <laughs> ดูมันแบบใกล้ชิดกันเลยบอกกันเลยว่าถ้าอยู่กับผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับมีพี่แซมมาด้วยแน่นอนคุณจะได้ความรู้
ใช่ใช่ใช่ หมายถึงว่าไม่มีสาระเหรอ
<laughs> ใช่ พร้อมยัง
มามามา
โอ้ยพี่
โอ้ ใน anamorphic ด้วย
โอ้
떨군 고개 위 환한 빛
เฮ้ยเท่อะ
내려도 좋니 결국 알게 될 길 The one and only You're my celebrity 잊지 마 넌 흐린 어둠 사이 왼손으로 그린 별 하나 보이니 그 유일함이 얼마나 아름다운지 말야 You're my celebrity.
โอ้ย เอ้ยโอ้ยซาวดีมาก ซาวมีความแบบอินเตอร์ขึ้นนะเนี่ย ว้าว โอ้อายุเต้นโอ้เฮ้ย โอ้เจ๋งว่ะ
표정 마치 전원을 꺼놓은 듯이 쉰 목소린 too quiet. 네가 가진
อุ้ยสวยมาก อุ้ยชอบจังเลยไฟที่ตาสวยมาก
น่ากลัว
넌 모르지 아직 못다 핀 널 위해 쓰여진 헤매도 좋니 웃음 짓게 되길 The one and only You're my celebrity. 잊지 마 넌 흐린 어둠 사이 왼손으로 그린 별 하나 보이니 그 유일함이 얼마나 아름다운지 말야 You're my celebrity. 발자국마다 이어진 별자리 그 서투른 걸음이 새겨놓은 이 오롯이 너를 만나러 가는 길 그 리 로 가면 돼
ใครอ่ะ จะสื่อถึงใครอ่ะ ฮะ
점선을 따라 잊지 마 이 오랜 겨울 사이 어둠으로 피울 꽃 하나 보이니 하루 뒤 봄이 얼마나 아름다울지 말야.
อ๋อ
You're my celebrity.
โอ้ยอะ ยิ้มอ่อนๆด้วยว่ะ
Celebrity.
โอ้ย ไอยูเต้น
You're my celebrity.
เออสวยมากนะครับผมมันเป็นการดูที่ผมไม่อาจจะสามารถ stop ได้เลยอะเหมือนมันถูกสะกดด้วยอะไรบางอย่างอะ
ใช่ แบบลุคนี้หาดูยากนะเพราะปกติจะแบบว่าเปรี้ยวมากกว่าที่จะแบบเป็นหวานร้อยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะแบบว่าไปเล่นซีรีส์หรืออะไรเงี้ย
อ๋อ เออเออเออถ้าเป็นซีรีส์ Hotel Del Luna เนี่ยเราจะเจอไอ้ลุคสุดท้ายเนี่ยนะกับเดรสใส่อะไรที่เป็นกระโปรงดูเฉียวๆจากที่ดู MV แล้วเป็นไงพี่คิดว่าเขาแบบต้องการจะสื่อถึงเรื่องอะไรยังไงบ้างเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมคือแบบถูกสะกดด้วยอายุผมไม่ได้แบบฟังเลยเพลงว่าเขาร้องว่าอะไรบ้าง
<laughs> ตามเนื้อเพลงนะน่าจะพูดเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับ celebrity ซึ่งเราคิดว่าเขาน่าจะพูดถึงตัวเองเพราะว่ามันมีที่เห็นตัวเองสองคนอะไรเงี้ยใช่ไหมอาจจะแบบ
เออเออเออ
ไม่รู้นะเดาๆว่าอันนี้ยังไม่ได้อ่านหรืออะไรเลยมันเลยอาจจะแบบให้กำลังใจตัวเองหรือเปล่าหรือบอกอะไรกับตัวเองที่แบบเป็น
อ๋อ
celebrity แล้วอยู่มี responsibility ยังไงภาพเบื้องหน้าจากคนอย่างหนึ่งกับเบื้องหลังที่อยู่ที่เตียงเหนื่อยๆหรืออะไรเงี้ย
อ่า
แต่ที่แบบจับมือปลอบอะไรเงี้ยเนาะซีน
เออเออเออช็อตเนี้ยผม
ใช่ใช่แต่แบบเล่าออกมาทางแบบ art art อะไม่ได้แบบเล่าทางไอ้นี่จ๋า
เออ เออเออไม่ได้ใช่ใช่ใช่
สวยอะคือมันดูแล้วมันก็จะแบบเพลิน
เหมือนที่พี่บอกอะเล่าผ่าน art ผ่านองค์ประกอบต่างๆไม่ได้ fix ตัวเนื้อเรื่องเยอะมาก
เออนี่ ไฟ ไฟนี้น่าจะใช้เลนส์ anamorphic เส้นๆ
anamorphic เหรอ
เออมันเป็นประเภทเลนส์อย่างหนึ่งที่แบบ ทำให้ไฟดูเป็นเส้นๆ เป็น character เลนส์ใช่ก็บางทีเราเห็นเราชอบเห็น
อ๋อ
MV ที่แบบหน้ามันเป็นแบบออกฟุ้งๆหน่อยหรือแบบหน้าแบบดูแบบฝันๆหน่อยอ่ะ
เออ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 
บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมาทำ pose อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันมี character ที่มันเป็นเลนส์อย่างนั้นคือถ่ายมาตั้งแต่อย่างนั้นเลยอะฟิลเตอร์ตั้งแต่แบบ
อ๋อ อ๋อถ่ายมาให้มันเหมือนฝันฝันแต่แรกเลย
ถ่ายอะ ใช่ก็คือต้องคิดมาก่อนว่าอยากได้ภาพแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ่าไอยูเขานอกจากจะสื่อสารผ่าน art แล้วอะเนื้อเรื่องต่างๆมันสื่อสารผ่านหน้าตาของเขาด้วยปะในการถ่ายทอดอารมณ์
ใช่ใช่ไอ้ดูอย่างตอนแบบซีนที่218อะไรเงี้ยถึง216เนี่ย
เออ แล้วก็ใช้โทนสีเขียวด้วย
ใช่ไหมมันออกทางหน้าตาเว้ย
เออเนี่ยหน้าตาแบบเคว้ง
เออดูแบบแล้วสีเขียวมันเป็นสีที่แบบชอบใช้หนังในหนังสยองขวัญนะ
พี่ อ๋อเออใช
มีความแบบคือมันมีความแบบเวียดเวียดอะแบบดูแบบแปลกประหลาดแปลกแยกอะไรเงี้ย
่ เออใช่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 สีเขียวมันให้ความรู้สึกแปลกแยกแล้วก็เคว้งด้วยไหมเคว้งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่ก็เนี่ยแต่มันคือแบบมันแสดงออกทางหน้าตาแบบค่อนข้างเห็นอะไรเงี้ยคือถ้าเปลี่ยนซีนนี้แล้วอายุแบบ
เอออย่าง
happy อะมันก็จะอีก feel หนึ่งเว้ย
โอ้ซีนนี้คือ
อืม
ไอยูโคตรสวยเลยอะโคตรพ่อสวยอะต้องใช้คำว่าโคตรพ่อสวย
เออลุคนี้แบบ
คือแม่งสวยมากอะ makeup ไฟไอ้ขี้แมงวันเหรอตาสองข้าง
แบบเป็น character ขึ้นมา
แล้วเขาก็ยังอยู่กับตุ้มหูดวงจันทร์ของเขานะดวงจันทร์นี้โผล่มาเยอะมากเลยในซีรีส์ก็มีดวงจันทร์อ้าวแก๊ปโทรมา แป๊บหนึ่งฮัลโหลครับ
ครับถึงแล้วครับพี่
ครับผมฝากไว้ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวผมลงไปเอา
คือต้องเอามันไปดูเยอะ
มาต่อ เอ้ยเอามายังไงสิอ่านเนื้อแล้วเป็นไงบ้างครับ
ๆถ้าเราคิดว่ามันเป็นได้สองแง่นะเหมือนเป็นตัวเองที่ให้กำลังใจตัวเองว่าเออคุณเป็นคนสำคัญนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
จะมีวันที่คุณจะเบ่งบาน
อ่า
เป็นแฟนคลับให้กำลังใจ celebrity อะไรอย่างงี้ก็ได้หรือมองตัวเองที่แบบที่คอยบอกตัวเองอะ
เออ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 
เออว่าแบบ คุณเป็นคนสำคัญนะอะไรเงี้ยเห็นจากฉากที่แบบบนเตียงอะเนาะ
อืมอืมอืม
ที่แบบว่ามันปลอบตัวเองอะไรเงี้ย
ผมชอบซีนที่เขากลับมาถึงห้องแล้วเขาไม่มีใครนะทุกอย่างมันเงียบไฟดับทุกอย่างแล้วก็สื่อได้เลยว่าแม่งเคว้งอ่ะ
ประโยคนี้แบบว่าเออใบหน้าที่ดูเด็ดๆของคุณอาจจะมีปัญญากดทับไว้สินะแม้แต่เสียงหัวใจก็แทบจะไม่ได้ยินสิ่งที่คุณมีมันช่างส่องประกายเหลือเกินหากที่ในการความเฉพาะตัวหวังว่ามันกลับถูกบีบลดลงไปก็คือว่ามันจะหายไปอะไรเงี้ยมั้ง
อืม
คุณไม่รู้หรอกว่าคุณยังเบ่งบานไม่เต็มที่ฉันเขียนสิ่งนี้เพื่อคุณอะไรเงี้ย
อืม
น่าจะเป็นแบบแนวๆนั้นเป็นแบบ encourage หนึ่งอะ cheer up
เออไอ้เหี้ยแต่ฉากนี้คือแบบไอยูแม่ง ที่สุดว่ะ โอ้ my god เหี้ยดูไอยูนี่คือการเสพงานอาร์ตอย่างหนึ่งนะมันไม่ใช่แบบว่าสามารถฟังแล้วตีความได้ครั้งเดียวแล้ว get เลย
3 นาที3 นาที10ชุดนะ
โคตรเยอะเลยนะแนะนำว่าใครที่เป็นแบบสาย art หรือว่าสายแบบสไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาเสพงานก็มาดูได้นะเพราะมันได้ไอเดีย
ใช่ ว่าเราชอบมันจะเป็นแบบใครที่อยากได้ ref ทำ MV แบบคือเล่าเนื้อเรื่องผ่านแบบไม่ต้องแบบอัดแน่นมากอ่ะคือดูแล้วเพลินตาด้วยแต่เรื่องแบบไม่ต้องดูแบบคือจะเข้าใจว่าบาง MV มันจะแบบดูแล้วแบบดูได้ครั้งเดียวนึกออกปะ
เออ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 
เออแบบเรื่องมันแน่นแบบเอ้ยดูดูจบรู้เรื่องแล้วแต่ว่าถ้าให้ดูอีกรอบไม่ดูแล
อ๋
รู้แล้วอะอะไรเงี้ย
อใช่หลายๆ MV ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
เออ ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนั้นที่เรา
ดูครั้งเดียวแล้วรู้เรื่องเลย
แบบ MV ไทยหรืออะไรเงี้ยจะแบบชอบอย่างเงี้ยแต่ MV เกาหลีจะแบบเนี่ยคือทุกอย่างมัน
เออเออ
smooth เป็นก้อนเดียวกันหมดเลยแล้วเนื้อเรื่องอ่ะเล่าผ่านภาพซะมากอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความแบบทั้งเพลินตาแล้วก็ฟังไปได้ด้วยได้แล้วว่าเราชอบในการที่เขาผลิต
เออ
MV ออกมาอะไรแบบแต่คือถ้าจะดูเพลินก็คือดูเพลินอะดูเพลินปะล่ะคือแบบตอนแรกดูมันดูเรียบง่ายแต่มันละเอียดเว้ยอะไรเงี้ย
แล้วไปเป็นซีนไอ มันเพลินนะใครที่ต้องการเสพ เออชอบคำนี้มันดูเรียบง่ายมากทุกคนแต่มันละเอียดมากรายละเอียด
ใช่
detail เนี่ย
นี่คือนี่ใช่นี่คืองานที่ยากงานที่แบบต้องคิดซับซ้อนแต่ทำออกมาให้ดูง่ายเพราะว่าพอง่ายปุ๊บมันก็เข้าถึงคนง่ายไง
เยอะนะ
ย่อยง่าย
อ๋อเหมือนแบบเออใช่ก็คือแบบย่อยมาให้แล้วเคี้ยวมาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เคี้ยวให้แล้วแบบคุณจะกินแบบกลืนเร็วหรือว่าคุณจะแบบค่อยๆรับรสมันก็แล้วแต่คุณอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
your choice
แต่จริงๆนะอันนี้ยังยืนยันว่า MV IU คือดูได้หลายรอบมากแล้วไม่เบื่อเพราะมันเพลินมากแล้วเขาใส่ detail ที่แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะแต่มันทำให้เราต้องอยากดูอีกหลายๆรอบอ่ะ
เออใช่แล้วก็กลับมาดูอีกแบบเอ้ยอันนี้อะไรวะอะไรเงี้ยพอเริ่มคิดก็อยากเริ่มกลับไปดูอะไรเงี้ยแล้วพอดูก็ดูเพลินอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เป็นอย่างไร
นี่นะก็สามารถมาเสพแล้วก็มารับชมความสวยงามของ IU นะ คุณจะอุทานคำว่าโคตรพ่อสวยเหมือนผม โอ้ยสวยจริงงี้
แต่ว่า แต่ว่าเทคตอนแรกที่ใช้คำว่า celebrity นึกว่า Death Note
เออเหมือนนะเนี่ย
Death Note หรือเปล่าครับ
มันใกล้อยู่นะมันใกล้อยู่นะโอเคครับฝากด้วยนะครับเพลงใหม่
โอเค
IU Celebrity นะครับแล้วก็พี่แซมนะครับจากช่องแซมแซมเดอะดูดและช่องพ่อบ้านก็ครับผม
ใช่แต่ว่าตอนนี้ถ้าแซมไม่ได้ถ่ายแล้วครับก็ไปดูช่องพ่อบ้านเถอะ
สามารถเข้าไปติดตามความบันเทิงบอกเลยเป็นช่องที่เน้นความบันเทิงมากๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณพี่แซมมากครับและสวัสดีครับทุกคน